ช่วงแรกอ่ะเขาจัดโปรให้เราเต็มที่
<laughs>
เขาแบบพี่ขาแบบใส่สายเดี่ยวด้วยนะพี่ขาน้องตัวเล็ก
อาๆ ๆ ๆ
น่ารั
<laughs>
กพี่ขาแบบโอ้ยแอลเราตลาดเสร็จแล้วผ่านไปได้ไม่นานแป๊บเดียวเท่านั้นคนที่พาเรามาเจอคือพี่น็อตไอ้คืนแรกนั่นแหละที่บอกว่าไปเจอที่สเตททาวเวอร์มันยังไม่จบนะ
อา อา ๆ ค่ะ
มันจริงๆเรื่องมันควรจะผ่านไปแล้วเดี๋ยวเผื่อใครถามว่าแล้วเบนซ์มา message หาเราทำไมวันนั้นน่ะเราก็ไปที่ผับเราหลังจากที่งานพี่น็อตเขาจะไปที่อื่นกับเบนซ์กับพวกแก๊งนางแบบ
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้สองคนนี้นึกภาพเบนซ์กับพี่น็อตวรฤทธิ์ออกไหม
ค่ะ
ไปอยู่ในแก๊งนางแบบมันคงเขินๆมันไปถึงแล้วมันมองหน้ากันบอกว่านี่ไม่ใช่ที่ของเราไปหาไอ้มิกดีกว่า
อา <laughs> อา อา
เขาก็เลยมาหาเราแต่พี่น็อตเนี่ยมันไปเที่ยวอยู่ในผับแล้วอยู่ดีพี่น็อตก็บอกว่าไอ้มิกฝากเบนซ์มันด้วยเดี๋ยวแม่มันมารับเราอ้าวข้ามเที่ยวกูต้องนั่งตรงนี้เป็นเพื่อนอ้าว
อา เออเออ เออ <laughs>
นั่นแหละแล้วเราก็เลยถามเบนซ์ดื่มอะไรไหมได้ครับพี่เอาอะไรล่ะหนูไม่รู้เราก็คิดว่าเอาอะไรง่ายๆเอา B52 แล้วกัน1ช็อต
อา
ให้นางกิน นางก็กินเสร็จอุ้ยอร่อยพี่เอาอีกไหม อ่ะก็เอา blow job อีกที่หนึ่งให้นางกินแล้วเราพอแล้วมั้งหน้าชักเริ่มแดงแล้วพอเหอะก็คือคิดแค่นั้น
<laughs> อา
แล้วก็บอกอ่ะกินน้ำเปล่าแล้วกันน้องใครจะไปคิดว่า2ช็อตมึงจะ หน้าแดงขนาดนั้น
<laughs>
แล้ววันที่แม่มารับแล้วกลับบ้านอ่ะเบนอ้วกกลางทางด่วน
เนี่ย ก็มีแต่ละอย่างที่แม่เห็นน่ะ Day one ก็คือ
แม่อ้วกไม่เบนน่ะอ้วกกลางทางด่วนนางเลยโทรมาเล่าแล้วหลังจากนั้นถึงได้
เอาเหล้าให้ลูกกิน อ๋อ
message ทุกวัน